สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะเช้าวันนี้นะครับขอนะครับนะเอาวัตถุมงคลครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับนะฮะวันนี้มีงานเลี่ยมกรอบสวยๆมาให้เลยนะครับนะฮะวันนี้กับรุ่นอายุมั่นขวัญยืนครับเป็นรายการสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นรายการต่อกรรมการนะฮะและก็มีรายการนะครับนำเลิกโอ้โหนะหลายรายการเลยพี่ชายวันนี้เดี๋ยวมาลองเลือกรับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับสำหรับนี้ชอบถูกใจรายการไหนนะครับทักมาหาผมได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยไปพร้อมๆกันนะครับ รุ่นนี้ครับมีมาแบ่งปันที่พี่นะครับในราคาแบ่งปันครับแล้วคู่ละนะครับวันนี้ก็โอ้โหถือว่าเป็นรายการเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะเป็นรายการเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้แบ่งปันให้พี่พี่ชายนะครับนะคู่เพียงคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับคู่เพียงคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นจัดส่งฟรีครับนะฮะจัดส่งฟรีนะครับแล้วก็นะครับเป็นงานเรียบกรอบมาให้แล้วนะเรียบกรอบกันน้ำมาให้พี่ได้เอาไปใช้กันแบบนะฮะสวยๆกันเลยนะครับแต่รุ่นนี้ไม่มีกล่องมานะพี่นะนี่ฮะวันนี้น้องเหมามาให้เลยนะครับคัดมาให้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกครับไม่มีกล่องนะพี่นะนี่ครับแต่เรียบกรอบกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วบอกเลยสวยๆทุกรายการครับ เริ่มจากรายการแรกครับนี่ เนี่ย รายการนี้ได้โค้ดเบอร์หมายเลขห้าครับต่อกรรมการครับพี่นะกะไหลเงินครับพี่ลงยาราชาวดีฮะรายการนี้รายการที่หนึ่งนะครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการนี้ครับนี่ฮะผิวสวยๆเลยพี่ชายองค์นี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะลงยาพื้นแดงครับ นี่ฮะโอ้โหนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับรายการนี้รายการที่สองครับใครชอบแบบเพียวๆครับลงยาแค่ป้ายแดงครับนะฮะ รายการที่สอง ต่อมารายการที่สามรายการนี้เป็นสามกษัตริย์ครับนะต่อกรรมการพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบสามครับลงยาราชาวดีด้วยนี่ฮะสามกษัตริย์นะครับยังไงก็คุ้มครับผมบอกเลยนะครับนะคู่เพียงคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะฮะนี่ฮะรายการนี้รายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับก็ลงยาราชาวดีนะครับรายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบสี่ครับต่อกรรมการนะครับรายการที่สี่นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่ชายนะครับนะวันนี้มีมาให้นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับนี่ฮะรายการที่ห้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามครับนะฮะต่อกรรมการนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขนะฮะสามนะครับมารายการที่ห้านะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่ห้านะครับ ต่อมาองค์ที่หกครับเลข code number หมายเลขหกสิบสามครับนะรายการนี้เป็นสองกษัตริย์นะครับนะรายการที่หกเป็นสองกษัตริย์นะครับนี่ฮะ สวยๆเลยพี่ครับ นี่ฮะรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นสามกษัตริย์ครับเลข code number หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับสามกษัตริย์เลข code number หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็นเนื้อทองแดงซาตินเลข code number สามสองหนึ่งครับนะนี่ฮะเลข code number เรียงด้วยครับสามสองหนึ่งนะพี่นะรายการที่แปดนะครับ นี่ฮะเนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวรครับรายการที่แปดนะฮะ ต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้ากับรายเงินกองกรรมการนะครับเลข code number หมายเลขสวยๆครับหมายเลขเก้าครับเลข code number สวยๆครับหมายเลขเก้าครับนี่ฮะ รายการที่เก้าครับโอ้โหงามๆเลยนะพี่นะนี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นสามกษัตริย์ครับเลข code number หมายเลขสี่สิบห้าสามกษัตริย์เลข code number หมายเลขสี่สิบห้าครับรายการที่สิบนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบนะครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดนะต่อกรรมการเลข code number หกสิบแปดนะฮะเลข code number หกสิบแปดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อกรรมการนะฮะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบสองรายการนี้สามกษัตริย์ลงยาครับต่อกรรมการเลข code number สามสิบสองครับลงยาราชาวดีครับเลข code number สามสิบสองครับรายการสามกษัตริย์นะครับรายการที่สิบสองนะครับนี่ฮะคุ้มๆเลยคู่ละสามร้อยพี่ชายเลือกกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่ สิบสามฮะ รายการที่สิบสามครับเป็นสามกษัตริย์สามกษัตริย์ครับนี่ฮะเงินแบ็คเงินทองนาคนะครับ เลข code number สามสิบสองครับรายการที่สิบสามนะครับ นี่ครับ ต่อมารายการที่สิบสี่กระไหลเงินครับสิบสี่กระไหลเงินเลข code number หมายเลขห้าต่อกรรมการครับ สิบสี่กระไหลเงินเลข code number หมายเลขห้าต่อกรรมการฮะ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกรายการนี้ครับสองกษัตริย์ครับเลข code number แปดสิบห้าสองกษัตริย์เลข code number แปดสิบห้าครับ นี่ฮะ นะครับวันนี้นะครับมีมาให้พี่นะครับนะทั้งหมดนะครับสิบห้ารายการนะครับเดี๋ยวให้พี่ชายลองเลือกกันดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับวันนี้มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ